สวัสดีค่ะ วันนี้เล็กก็จะมาแชร์วิธีอัปโหลดไฟล์วิดีโอขึ้น tiktok ในคอมพิวเตอร์นะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องตัดต่อมือถือไม่ถนัดอยากตัดต่อในคอมนะเล็กแนะนำว่าพอตัดต่อในคอมเสร็จอะไม่ต้องส่งขึ้นในมือถือเพื่ออัพทางมือถือนะคะ เดี๋ยวไฟล์มันจะลดคุณภาพของวิดีโอลง แล้วมันอาจจะติดละเมิดได้นะคะ เพราะเล็กก็เคยโดนมาแล้ว ทีนี้เนี่ยให้ตัดต่อในคอมเสร็จแล้วก็อัปโหลดทางคอมได้เลย วิธีการอัปโหลดง่ายๆค่ะ มาดูวิธีการนะคะ ขั้นแรกนะคะ เข้ามาที่ tiktok ดอท คอม ก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็มาล็อกอินนะคะ เสร็จแล้วก็มาล็อกอิน Account ของเรานะคะ แล้วก็มากดตรงนี้นะคะที่บวกอัปโหลดนะคะ พอกดเข้าไปที่บวกอัปโหลดเรียบร้อยแล้ว ระบบก็จะบอกว่าให้เลือกวิดีโอที่จะอัปโหลด เราก็เลือกไฟล์ได้เลย สามารถอัปโหลดได้สูงสุดถึง สิบ นาทีนะคะ น้อยกว่า สิบ กิกนะคะ ความละเอียด เจ็ดร้อยยี่สิบคูณหนึ่งสองแปดศูนย์ นะคะ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของแนวตั้งนะอ่าถ้าเกิดเรากดเลือกไฟล์ไปนะคะ เล็กต้องการอัปโหลดไฟล์อันนี้นะคะ ไฟล์อันนี้เล็กตัดต่อในคอมนะคะ ก็เลยคิดว่าอัปโหลดทางคอมดีกว่า เพราะเคยอัปโหลดทางมือถือแล้ว คุณภาพไฟล์ลดลง มันเหมือนไปก๊อปคนอื่นมาลงอีกทีอย่างนั้นเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาเขียนคำบรรยายตรงนี้นะคะ ว่าเราต้องการให้ชื่อหัวเรื่องคืออะไรอ่ะพอเราเขียนเสร็จใช่ไหมคะ เราก็ใส่แฮชแท็กที่เราต้องการได้เลยค่ะ เราสามารถทำปกเพิ่มได้นะคะ เราไปทำข้างนอกแล้วค่อยมาอัปโหลดอีกทีหนึ่งก็ได้ ทีนี้เนี่ย ใครสามารถดูวิดีโอได้บ้าง ก็มีสาธารณะเพื่อนส่วนตัวเราก็โพสต์เป็นสาธารณะนะคะ ต่อไป เราควรจะติ๊กถูกทุกอันนะคะ เพื่อให้มีปฏิสัมพันธ์กันระหว่างคนใน tiktok นะคะ เราจะตั้งเวลา ตั้งเวลาอัปโหลดล่วงหน้าหรือเปล่า ถ้าไม่ก็คือยกเลิก ถ้าใช่ก็อนุญาตไปนะคะ สมมุติเรากด อนุญาตนะ เขาก็จะให้เลือกวันเดือนปีที่จะอัปโหลดนะคะ แล้วก็เวลาที่จะตั้งอัปโหลด แต่ทีนี้เล็กต้องการอัปโหลดขึ้นไปเลย ก็ปิดตรงนี้ไปนะคะ ตรงนี้ก็ไม่ต้องเลือกอะไรนะคะ เสร็จแล้วเรียกการใช้ตรวจสอบ เราจะตรวจสอบวิดีโอเพื่อการละเมิด ลิขสิทธิ์เกี่ยวกับเสียงที่ใช้เป็นไปได้ ถ้าตัวนี้เราเปิดไว้ก็ดีนะคะ มันก็จะตรวจสอบว่าไม่พบปัญหาอะไรนะ เราสามารถอัปโหลดคลิปนี้ได้อย่างสบายใจเลยนะคะ เพราะมันไม่ต้องติดลิขสิทธิ์อะไรแล้ว เสร็จแล้วเนี่ยเรามาที่ตรงด้านบนนะคะ แก้ไขวิดีโอ ให้เราเขียนคำว่าเพลงเชิงพาณิชย์นะคะ เพราะว่า ถ้าเป็นเพลงกระแสเนี่ยบางทีติดลิขสิทธิ์เสียงเราอาจจะหายไปด้วยนะคะ สมมุติเรากดตรงนี้ เราเลือกอันไหนก็ได้นะคะ สมมติเล็กใช้อันนี้นะคะ ให้เรามาที่ปุ่ม volume นะคะ ตรงนี้กดเข้าไปหนึ่งที่ ลดเสียง เหมือนคอคอเพลงอะค่ะ ใครที่ไม่ชอบตัว เนี่ยนะคะ แล้วลอง test เสียงดู ที่ไม่ชอบตัวหนังสือเยอะๆได้ เสียงเพลงก็คือจะเหมือนคอคอเฉยๆนะคะ แต่เสียงพูดให้ดังขึ้นนะคะ แค่นั้นเอง เสร็จแล้วก็กดบันทึกการแก้ไขนะ เมื่อบันทึกการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะคะ เราใส่แฮชแท็กทุกอย่างหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรามากดโพสต์ได้เลยค่ะ รอระบบอัปโหลดสักครู่นะคะ อย่างนี้ก็จะหมดปัญหาเรื่องคุณภาพไฟล์ลดลงนะคะ ก็อัปโหลดจากคอมได้เลย ก็ง่ายๆ ไม่มีอะไรยากเลยนะคะ ลองทำกันดูนะ ติดขัดอะไรคอมเมนต์มาถามเล็กได้นะคะ ยินดีตอบค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดใจ คอมเมนต์ แชร์ ติดตามให้เล็กด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ